เปิด ห้า นางเอกตัวท็อปค่ะ ต้องบอกว่า ห้า นางเอกตัวท็อป เป็นดาราค้างฟ้ามา ยี่สิบ ปี ครองใจช่องมานาน เริ่มจากอันดับที่หนึ่ง สาวชมพู่อารยาค่ะ อยู่ในวงการมามากกว่า ยี่สิบสอง ปี เป็นเจ้าแม่แฟชั่นนิสต้าตัวแม่เลย ใบหน้าสวย โดดเด่น ฝีมือการแสดงไม่แพ้ใครเลยค่ะ โดยเจ้าตัวเองนั้นนะคะ ก็มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากมายค่ะ มีละครหลายต่อหลายเรื่อง โดยเฉพาะหมอลำซัมเมอร์ นี่คืออีกหนึ่งองค์ประกอบของเธอที่ทำให้เธอได้ประสบความสำเร็จกับการเป็นนางเอกค่ะ สอง คือสาวเจนนี่อรพัฒน์ ณ ป้อมเพชรค่ะ อยู่ในวงการบันเทิงมามากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี พูดชื่อนี้เนี่ยไม่มีใครไม่คุ้นหูนะคะ เจนนี่เข้าวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากการแสดงมิวสิกวิดีโอเพลง จนกระทั่งขยับได้มาเป็นนางเอก สำหรับบทบาทแล้วก็ฝีไม้ลายมือในการแสดงหนังที่พิสูจน์ให้เห็นนั้นก็คือเรื่องเพลิงบุญและแรงเงานั่นเองค่ะ สาม คือสาวอ้ำพัชราภาค่ะ อยู่ในวงการมา ยี่สิบสาม ปี สาวอ้ำพัชราภาซุปตาตัวแม่ที่ทุกคนต่างหลงรัก เธอเป็นนางเอกที่ครองใจคนมาอย่างยาวนานค่ะ เซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ด และคำเรื่องแรกของเธอ นั่นก็คือมณีเนื้อแท้ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก เธอเล่นโดยไม่ห่วงสวยกันเลยทีเดียว อันดับที่สี่คือสาวนุ่นวรนุชค่ะ อยู่ในวงการมามากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะคะ เป็นนางเอกที่อยู่ในจอโทรทัศน์แล้วแฟนๆเห็นแล้วต้องชื่นชมค่ะ และละครเรื่องแรกที่เล่นในละครสยองขวัญคือปอบผีฟ้า บทม่านไหม เป็นนางเอกเรื่องแรกที่ถูกชื่นชมกันไม่ขาดปากกับใบหน้าความสาว ความสวยแบบไทยๆ บทไหนก็ปังละค่ะ อันดับห้าคือสาวแอนทองประสมค่ะ อยู่ในวงการมา ยี่สิบเก้า ปี เจ้าหญิงของวงการ ตอนนั้นเนี่ยเธอเข้าตอนอายุ สิบห้า ปีนะคะ เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักเธอละค่ะ อยู่ในวงการมามากกว่า ยี่สิบเก้า ปีสร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างมากมาย และนี่ก็คือทั้งหมด ห้า นางเอกตัวท็อปที่ครองใจช่องมานาน ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน และสร้างสรรค์ผลงานดีๆมาให้แฟนคลับในแวดวงวงการได้ติดตามรับชมกันต่อไปค่ะ